ครับเนาะ ใส่ฝ่ามือ กินมันหมู สวัสดีครับเออีสานในกรุงนะครับหาอยู่หากิน แบบเออีสานในกรุงมื้อนี้มา เนี่ยครับ บ่อร้างบางบ่อคือเรา วันธรรมดานะครับเป็นวันศุกร์ พอดีว่างๆพอดีครับก็เลยออกมา บ่ได้ไปเฮ็ดธุระทางใดเนาะ หาทางยาก ดินแข็งบ่ดินแข็งเลยครับแต่ว่าร่องน้ำลึกซะเหลือเกิน ใส่รองเท้ามาผิดคู่มื้อนี้กระจืนที่ไว้ ย่านได้ทิ่มเกือบอยู่ โอ้มีคนนะครับนั่นนะ โอ้ยลงได้บ่เนาะ ว่าสิลงบาหน้านำเขาเจ้านะครับ เบิ่งสิได้ข้ามน้ำบ่แต่ว่า ว่าสิลงคันเดียวถ้ามันลงได้ขอลงนำเพิ่นนะครับ เขามาจั่งซี้ ลงได้บ่กลับไปลองถามเพิ่นเบิ่งนะครับ ว่าขอลงจักคันหนึ่งแหน่จั่งซี้นะผมมีแต่ไปขอลงนำเพิ่นนะครับคันเดียว <laughs> คันเดียวก็เสียวได้ก็เอาเบ็ดมา คันหนึ่งสองคันน่ะ บ่เอามาหลายนะครับ ไปเข้าหน้างานดีกว่าเจอกันข้างหน้าถนนเละ เกือบมาผีชีวิตเปลี่ยน ผมหล่นเหรอ
ครับ
โอ้ยนึกว่าโดน กอทองมา
ที่ไหนนี่ เนาะ
หมุนเลย
นี่ไงนี่ไง
โอ้ยไหวไง
หมูกระทะนั่นละ
โอ้ย คนโดนเสียแล้ว
ปิงเอาปิงกลับไปด้วย
ทีละสิบหัวล่าง เงียบเลย ตัวหน่อยวะ เนาะ ใส่ฝ่ามือ กินมันหมู โอ้โหก้อนหิน คู่คมแต่ว่า โอ้ย ลองเลย